คัมภีร์เปล่า ก็หมายความว่ามันเปล่าประโยชน์ในชีวิตของตนเอง ตนเองหาได้มีประโยชน์ในชีวิตไม่ อันนี้เป็นหลักปฏิบัติอันหนึ่ง ที่ท่านทั้งหลายมาเข้ากรรมฐานกันมาขอสมาทานพระกรรมฐาน ด้วยศรัทธาปัสสาทะ ด้วยความเลื่อมใส ใจจริงต่อพระรัตนตรัยต่อคุณของพระพุทธเจ้าต่อพระธรรมพระสงฆ์ ท่านจึงจะปฏิบัติได้ดีมาก คนที่ขาดความเชื่อความเลื่อมใสจะปฏิบัติตามเขาก็ไม่ได้เรื่องราวอะไร ก็มากมายหลายประการจะพูดอะไรก็รู้หมด แต่รู้แบบนี้น่ะมันไม่รู้จริงถึงจิตใจ ไม่รู้ซึ้งถึงจิตใจ แน่นอนที่สุด